พอหนังทำเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไป present ตาม บริษัทหนัง บริษัทที่เป็น exhibitor ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเป็นค่ายหนังที่ทำงานกับเขาอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมี agenda ที่เช่นเออปีนี้ค่ายผมจะทำทั้งหมด 20 เรื่องนะไทม์ไลน์ประมาณนี้ มันก็ถึงเวลาก็ต้องส่ง Product ก็คือหนังเข้าไปแต่
คุยกันทีเป็นแพ็คใหญ่ๆเลยแต่พี่มีเรื่องเดียว
ใช่ของเรานี่ก็เป็นเรื่องเดียวก็ต้องไป present ซึ่งก็น่ารักนะทุกเขาก็รับเข้าแต่ก็มีการเมืองที่อยู่ในนั้นใช่การเมืองอยู่ในนั้นที่ค่อน
อืม เหรอฮะ โอ้ การเมืองอยู่ทุกที่เลยในวงการหนังมีการเมืองยังไง
สมมุติว่าเราเอาหนังไป present เนี่ยเขายินดีที่เอาเข้านะ
ฮะ
แต่ว่าในไทม์ไลน์นั้น ซึ่งไทม์ไลน์เนี้ยบริหารการบริหารจัดการ
อืม
management ของทุกๆ องค์กรหรือค่ายมันเปลี่ยนไปหมดแล้วด้วยลักษณะของสังคม
อ่า
แต่ในไทม์ไลน์นั้นเนี่ย หนึ่งก็คือส่วนแบ่งของเขาเนี่ยได้มากกว่าเรา
อ่า
ได้มากกว่าเจ้าของหนัง
อ่า 60-40ไว้ง่าย
อะไรอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยเสร็จ
50-50ฟังดูจะเป็น fair deal แต่เขาเอา60-40
อะไรประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว
อืม
โจทย์ก็คือว่าพอเอาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเอาเข้าตาม ลักษณะคือตามหน้าที่ ที่รับเอาไว้แต่เอาเข้าปุ๊บไม่ถึง
อืม อ่า
อาจจะไม่ถึง7 วันเขาก็เอาออกเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเอาหนังของเขาที่อยู่ใน line up เนี่ยมาเสียบต่อ
อ่าอ่า
แล้วสังเกตหนังเรื่องไหนที่เวลาเราไปโรงแบบอาทิตย์หนึ่งไปเจออาทิตย์ที่สองเจออาทิตย์ที่สามมันยังเจอเดือนนึงก็ยังเจอเรื่องนั้นอีกอะทุกคนรู้เลยว่าอันนั้นอะเป็นหนังของเจ้าของค่ายที่นั่น
อืม เจ้าของโรงที่เขาทำเอง
เขาทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะให้ตัวเลขมันวิ่ง
อ่า
เหมือนให้ยอดมันมา
แต่ที่ผมทราบฝั่งโรงเขาบอกยุคนี้เขาใช้ Data ไงเขามี Big Data มี AI ไงฉะนั้นถ้า seat ไม่ถูกจองเนี่ยมันจะลดรอบโดยอัตโนมัติเลย
อาจจะเป็นไปได้ ผมถึงบอกเนี่ย
อ่า
management มันต่างกันไปแล้ว
มันเหมือนกับว่าเขาก็จะรู้แล้วว่าโมเมนตัมมันมาไหมเข้าพฤหัสศุกร์ใช่ไหมเขาบอก2วันรู้เรื่องเมื่อก่อนเราบอก
อืม อืม
week หนึ่งรู้เรื่องแล้วบอกไม่3วันรู้เรื่องแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็จะถอดจำนวนโรงออกว่ากันไป